สวัสดี สวัสดี FC ครับผม วันนี้เราจะมาใส่หางเจ้าโปรเฟียนะครับ เดี๋ยวเอาสีอะไรมาทา สีดำ สีดำมันมีอยู่อะ เอามาทาเลย ให้มันใหม่ๆ
สีนี่แหละ งามเลย
นี่ เทียบเลย เราลืมเอานี่ไว้ข้างบนเมื่อกี้นู่น
ไหน
เนี่ย
ไหน
ผมบอกนี่นะ เราลืมเอาไว้ข้างบนนี่ ที่เราเอาขึ้นบน
อันนี้เราใช้นี่เย็บยกเลยนะครับ ตัวนี้ ว่าไม่ล้างรถล้างอะไรคลิปนี้ โอ้ เปื้อนเลย ใส่หางเรียบร้อยนะครับ เป็นระบบไฮดรอลิก นี่ก็ถือว่ามาตรฐานอยู่นะครับ ตัวนี้ขึ้นลงสบายๆ เดี๋ยวใส่หางไปมันจะหล่อขนาดไหนครับ เจ้าโปรเฟีย ใช้ยก พร้อมจวดครับ พร้อมจวดแล้ว เริ่มเข้ารูปเข้าร่างหมดแล้วครับ อุปกรณ์ครบครันนะครับ พร้อมที่จะไปลุยนะครับ สิ้นเดือนนี้ก็น่าจะได้ออกเดินทางนะครับ นี่ก็ฝาก FC ด้วยนะครับ ท่านใดที่มีข้าว กข นะครับ อยากใช้บริการเจ้า 105 บ้าพลังนะครับ ก็จัดไป เข้ายังเบิร์ด เข้ายัง โปรเฟีย เนี่ย เปาะจึงครับ เช็คระบบให้เรียบร้อย เป็นไงล่ะ ดูระบบไฟดูอะไรให้มันเข้าที่เข้าทาง ขาตั้ง เอามาใส่เรียบร้อยได้เบิด
เดี๋ยวพูดใหม่
ฮะ
พูดปะ สลับเบียร์ปะ
บ้าเขาเชื่อมเลยตู้เชื่อมมีก็พากันหัดเชื่อมเลย ซื้อตู้เชื่อมมาจะไปใส่แต่ช่างทำไม
สายมันเบี้ยว
นี่ โอ้ทำไมมันยากอะไรแบบนั้น
ที่บ้านด้วย
ทางตัวนี้แต่ก่อนใหญ่มาก ทำนี่ช่างอำนาจนี่ เลยผมไปเลาะออก
พักเอาออก ยับบ้าน เอาห้อย เมื่อกี้เอาอันนั้นลงใช่ไหม
เนี่ยตัดออก แต่ก่อนมันใหญ่นะนี่มันใหญ่มากเสริมเนี่ยตัดออกเลาะออกเลย ทำจนเหมือนขึ้นรถถัง อันนี้ก็จัด ทรงใหม่
ต้องหาย ระบบเอง ต้องเอาอันนี้ยกขึ้นแล้วก็ เกี่ยวเปลี่ยนคาร์ดใหม่
ยกฮะ
เปลี่ยนคาร์ดใหม่
เป็นไร
คาร์ดหมด
อี มุระอับดูมันเอง
มันนะ มันตอนไหนที่แต่สเลกีอะ
อ
ตั้งแต่ร้านช่างตามหนัก อะไรเดี๋ยวเมื่อกี้
เจ้า S700 นะครับตอนนี้ก็คิวงานก็ ยังรอนะครับรอซ่อมอยู่ ซ่อมเกือบเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวน่าจะได้ไปส่งกันอีกนะครับอยู่ที่อุบล นี่เราก็รถเกี่ยวนะครับก็บิ้วเรียบร้อยหมดนะครับพร้อมที่จะ นี่ทดลองเกี่ยวได้แล้ว ไม่ต้องทดลองครับเกี่ยวได้เลย นี่ก็คันนี้ก็จะเป็นคันที่มาหลัง นี่ใส่ปากเรียบร้อยใส่หัวจรวดแมงป่อง นี่ใบมีดกับหัวจรวดนี่ครับสำคัญนะครับ นี่ต้องใส่ดีๆเพราะว่ามันจะตัดใบข้าว ตัดข้าวอะไรคมแล้วมันก็จะ ไหลลื่นนะครับจะเข้าเร็วอะไรเร็ว สำคัญมากเลยครับใบมีดกับ นี่หัวจรวด ส่วนอุปกรณ์อื่นๆก็จะเป็นโซ่นะครับเป็นโซ่ พวกนี้ก็จะต้องซื้อนะครับตัวต่อเอาไว้ สำรองนะครับ โซ่ตัวนี้ จะขาด นี่ตรงนี้จะเขียนขาดหน่อย นี่ก็สำรองเอาไว้ ส่วนอื่นๆก็ไม่มีปัญหานะครับ ก็น่าที่จะ อ๋อนี่น็อตอะไร น่าจะเป็นน็อต นี่น็อตไอตัว ปาก ตัวนี้สเต็ปเดิมครับ สเต็ปเดิมยังไม่ได้บิวยังไม่ได้ เป็นเกลียวดงเกลียวดันอะไรนะครับแต่งแค่ตัด นิ้วตู้นะครับนิ้วตู้ให้มันโล่งแล้วก็ยกตู้ขึ้นนะครับประมาณ2 นิ้วครึ่งถึง3 นิ้ว นะครับตัวนี้ ส่วนนอกนั้นก็จะเป็นเดิมเดิม เดิมๆนะ ปกติแล้วนะครับเรื่องรถนะครับที่เขา ออกแบบมานะครับเขาผ่านการทดลองนะครับ ผ่านการทดลองอะไรที่ อันนี้ใส่อะไรนี่พัดลมอะไร ผ่านการทดลองมาเรียบร้อยแล้ว นะ ว่าที่เขาจะออกมาขายหรือว่า เนี่ยเขาก็ผ่านการทดสอบทดลองถามความ พึงพอใจนะครับดูว่าตรงไหนเสียตรงไหน ผ่านไม่ผ่านเนี่ยคือเขาทำจนให้มันผ่านครับเขาถึงจะออกมาวางขาย แต่ส่วนมากคือคนเรานะครับ คนเราคือเอามาคนไทยนี่ถ้าพูดถึงก็คนไทยชอบดัดแปลงครับชอบแปลง ชอบรื้อชอบแปลงอย่างนั้นเถอะ นี่ปกติแล้วนะครับรถเกี่ยวข้าวนี่ ตอนสมัยที่ผมเกี่ยวเจ้า60 DC 60ผมซื้อมาผมลงเกี่ยวเลยผมไม่ได้ตั้งไม่ได้อะไรไม่ได้ตั้งโซ่ตั้งอะไร คือเอามาลงจากรถเกี่ยวเลยเกี่ยวได้ทั้งวัน ไม่มีปัญหาครับ จนรถใหญ่เขาบอกว่าเอ้า มันเกี่ยวได้ยังไงนะครับ ปกติรถซื้อมาเขาต้องเช็คต้อง ตั้งนู้นตั้งนี่แต่ไม่ครับผมซื้อมาผมเกี่ยวเลยคูโบต้า60สมัยนั้น แต่ในสมัยตัวนี้คือ YouTube นะครับหรือว่า นี่ พวกที่ชอบรื้อนะครับชอบรื้อชอบ เก่งเกินพูดไปว่าเก่งเกินนะครับ นี่ต้องเกลียวดัน คอสปริง นี่คอสปริง แล้วก็จะมี อะไรหลายอย่างนะครับที่ นี่พวกไทยประดิษฐ์ชอบนะครับชอบที่จะ แปลง นะครับ ถามว่าแปลงได้ไหมนะครับแต่ผมแนะนำว่า ถ้าคนที่เล่นรถนะครับ ให้ใช้ไปก่อนครับใช้ไปสัก4 ปีก่อน ให้มันเสร็จงวดก่อน นะครับเสร็จงวดพอเสร็จงวดปุ๊บ อุปกรณ์ทุกอย่างมันก็จะเริ่มที่จะสึกหรอนะครับ เริ่มที่จะสึกหรอก็ อย่างเกลียวดันเนี่ย พวกนี้ก็จะเริ่มสึกหรอนะครับ นี่พวกนี้ นี่เราก็เปลี่ยนเป็นเกลียวดันเลยครับเอาของคูโบต้าออก อย่างช่วงล่างนะครับช่วงล่าง เหมือนกันครับใช้ไป4 ปี ถ้ามันมีการสึกหรอมันสึกหรออยู่แล้วครับ อยู่ที่การเราดูเลยว่าเราอาจจะบีหรือว่ามันอยู่ในโคลนหรือว่ามัน อยู่ในสภาพพื้นนาที่ มันขรุขระนะครับ มันก็ต้องชำรุดแน่นอนเครื่องจักรรุ่นไหนก็เอาไม่อยู่ขนาดรถใหญ่ยังพังนะครับเพราะฉะนั้นก็อยู่ที่การเราดูแลรักษา4 ปีนะครับแนะนำ ไม่ต้องใส่ชุดของ ตัวนี้ถ้าของเลียนแบบหรือว่าของ อย่างช่วงล่างซิ่งอะไรเขานี่ ถ้ามันดี เราก็เอาตัวนั้นยัดไปเลยครับ นี่ตัวนี้ก็ไม่ต้องไปซ่อม นะครับนี่แนะนำ ส่วนตู้ อันนี้ทำได้ก่อนเลยครับเพราะว่า ยกให้มันโล่งหน่อยอันนี้คือไม่เป็นปัญหาไม่กี่บาท นะครับ ส่วนอย่างอื่นก็ใช้ไปก่อนครับใช้ไปเลย เกี่ยวได้แน่นอนครับ นี่ บางคนแต่งนี่พวกไอ้ตะกาวนี่พวกไอ้นี่เนี่ย พวกเนี้ย เปลี่ยนออกหมดเลยครับขยายปาก นี่ทำเกินสเต็ปเขาเกินที่วิศวะเขาออกแบบมา พอใช้งานไปรถก็รับไม่ได้นะครับ ปากใหญ่คอเหมือนเดิม มันก็ไม่สมดุลกันนะครับ มันก็จะปั่นป่วนไปหมดนะครับเพราะฉะนั้นรถที่เขาทำมาเนี่ยเขาออกแบบมาจนกว่าจะเขาออกมาขายหรือว่าเขานี่เขาทดลองครับทดลอง 3-4 ปีมีการไปเกี่ยวจริงมีการทดสอบ จนเทสจนระบบได้เขาถึงปล่อยขายนะครับเพราะฉะนั้นก็นี่ ท่านใดที่เล่นคูโบต้านะครับออกใหม่ป้ายแดงนี่ก็อย่าเพิ่งซ่อมอย่าเพิ่งไปเล่น ใช้ให้มันได้เงินก่อนครับเกี่ยวให้มันได้เงินได้ทองก่อน แล้วเราค่อยตามกระแสเข้าไป นะครับเอาส่วนคลิปนี้ก็ แนะนำนะครับ นี่เพราะว่าผมเล่นรถเกี่ยวคูโบต้าเนี่ย มาตั้งแต่รุ่น60 60 มาจนถึง105นะครับเอาก็ถือว่า ผ่าน ชั่วโมงบินเหมือนกันเอาฝากติดตามด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ เอาสายคูโบต้าสวัสดีครับผม